สวัสดีค่ะ มากินตำขนมจีนกุ้งสุกกันค่ะพี่น้อง โอ้ยคิดอยาก อากาศจั่งซี้เนาะมึง อยากกินอีกแล้ว มา อืม อยากกินแซ่บแซ่บแซ่บอืม
มันกิน
อืมโอ้ปากสวยมากอืมอืมเพิ่งกินไหนบ้างหรออืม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 ละเลอะแม่แล้วค่ะมึงมากินนะอืมหมายถึงคอยแม่ปะอืมอืม
แม่แม่
ขา
กินได้
อืมคอยแม่จ้ะอืมแซ่บไม่คอยแม่แล้วอืมแซ่บอ่ะอยากกินน้ำแม่ปะลินกินแล้วค่ะมาลินกินแล้ว
เลี้ยง
อืม
เลี้ยง
อืมอืม
นี่ก่อนแม่
คอยแม่จ้ะ
แม่
อืม
แม่กิน
แล้ว อืมอืมอืมพอแล้วกินอีกปะ
แม่
อืม
นี่ก่อนแม่แม่แม่
อืมนะ
แม่แม่กิน
อืมอืม
มันแม่อีก
ไปแม่อีก อืม
ไปกิน
ได้บ่ ได้บ่ อืมแซ่บ
เสร็จกันเลย
อ่ะ อ่ะป้อนแม่อีก อืม อืมแซ่บแล้วไหวแล้วอืม อืม
แม่กินผัก
อืมแม่กินผัก
ผักกันนี่ ที่ก่อนแม่
อืม อืมป้อนแม่อีกอืม อืมอืม อืมหรอ อืม อืม
เนี่ย นี่
อืม
เบง เห็น แม่กิน
อืมแม่กินเหรอ
แม่กิน
แม่อืมแม่กินเหรอ
แม่กิน
อืม อืม
กินได้
แซ่บ
แม่กินได้กินได้
อืมแม่กินเลย มั้ง
กิน แม่กินได้
กินแล้ว
แม่กินน้ำแดง
มั้ง อืมอืม
แม่กิน
แม่กินเหรอ
แม่กิน
อืม อืมอืม <laughs> แม่แซ่บละ